สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็มีหนึ่งข่าวอัปเดต แล้วก็เป็นหนึ่งเรื่องราวที่กำลังเกิดการถกเถียงกันอยู่ในโลกออนไลน์เลยนะครับ และผมเองเนี่ยก็ไม่ได้จะมาสรุปว่าฝั่งไหนถูกนะ ให้ทุกคนมาลองคิดกันดูแล้วกันหลังจากได้ฟังเรื่องราวนี้นะครับผมเหตุการณ์นี้เองเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ทหารยูเครนกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับผมได้เข้ามาจับทหารรัสเซียครับ ซึ่งทหารรัสเซียเนี่ยก็ไม่ได้ยิงตอบโต้อะไรนะครับผมตามคลิปเลย พวกเขาเนี่ยยอมจำนนแล้ว แล้วก็ค่อยๆเดินออกมาเพื่อนอนเป็นการมอบตัวเนี่ยแหละครับผม แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นครับ เพราะจู่ๆเนี่ยนะครับผมในขณะที่กลุ่มทหารรัสเซียกำลังออกมาอยู่เลยนะครับ ได้มีทหารคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นคนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมออกมาแล้วก็ใช้ปืนเนี่ยยิงสวนกลับไปเลยนะครับผมคือไอ้คนนี้ไม่ยอมจำนนนะครับ แต่ที่เหลือเนี่ยเขาก็นอนจำนนมอบตัวไม่สู้แล้วอะไรแบบนี้แล้ว มีคนนึงเนี่ยออกมาสู้ ทีนี้เองเนี่ยก็เลยเกิดการยิงปะทะกันนะครับผมทหารยูเครนก็ยิงกลับไปนะครับผมแล้วก็ได้ฆ่าทหารรัสเซียคนนั้น แต่จุดที่มันเป็นดราม่าออกมาเนี่ยนะครับผมก็คือทหารยูเครนเนี่ยยิงตายหมดเลยนะครับทหารรัสเซียที่ยอมจำนนด้วยนั่นเอง ตรงนี้เองมีคลิปวิดีโออย่างชัดเจนเลยนะครับซึ่งในช็อตทหารตายเนี่ยเราคงเอามาให้ดูไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวมันจะรุนแรงเกินไปนะครับแต่เราเอาช็อตที่แบบยอมจำนนมาให้ดูก็คือสิ่งที่ทุกคนได้ดูอยู่เนี่ยอะในช็อตยอมจำนนนี้ได้มีคนออกมายิงแล้วเขาก็ยิงกันแล้วทหารรัสเซียก็ถูกฆ่าตายหมดเลย เสียงเนี่ยแตกออกเป็นยังไงบ้างนะครับทีมแรกเนี่ยเขาบอกว่าทหารรัสเซียเนี่ยเขายอมจำนนแล้วก็ยิงตายแค่คนที่ออกมาสู้สิไม่เห็นต้องไปฆ่าทั้งหมดเลยนี่เป็นการสังหารหมู่ชัดๆนะครับผมเนี่ยเป็น war crime นี่เป็นอาชญากรรมสงครามเลยแล้วทหารยูเครนเนี่ยต้องได้รับโทษอ่ะอันนี้เป็นหนึ่งเสียงแรกละกันเป็นเสียงฝั่งหนึ่งนะครับผมส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยแต่นี่มันสงครามนะเว้ยไอการแบบนี้มันอาจจะรู้สึกได้ว่าคนนึงออกมายิงอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนที่เหลือนอนอยู่มันจำนนจริงๆมันเป็นการแกล้งยอมแพ้ชัดๆเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทหารยูเครนก็ต้องมีการแบบป้องกันตัวเองได้สิเราก็ต้องสู้ตัวเองได้สุดท้ายแล้วชีวิตของทหารเนี่ยมันก็ต้องคำนึงถึงชีวิตตัวเองด้วยทหารก็เป็นคนเหมือนกันถูกไหมมีคนนึงออกมายิงเนี่ยเรายิงสวนกลับไปเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคนที่ยอมจำนนมันยอมจำนนจริงๆหรือเปล่าแล้วถ้านึกไปถึงสถานการณ์ในตอนนั้นจริงๆเนี่ยเฮ้ยลองเอาหัวอกเราไปดูดิจู่ๆมีคนออกมายิงเราอ่ะเราก็ไม่มั่นใจอยู่แล้วว่าเราไว้ใจคนพวกนี้ได้ไหมนี่มันศัตรูของเราชัดๆก็เลยยิงไปเป็นการป้องกันตัวนับว่าเป็นการป้องกันตัวไปนะครับอันนี้ก็เป็นทีมที่สองบอกว่าทหารยูเครนก็ทำถูกแล้วมันตกใจแล้วมันก็ต้องยิงไปก่อนนะถูกไหมไม่อย่างนั้นเดี๋ยวตัวเองตายทำไงนะครับผมสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องถือชีวิตของเราสำคัญอยู่ดีนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องมีแบบโอ้โหกฎเป๊ะๆๆทุกอย่างเราก็รู้อยู่แล้วว่าในโลกแห่งความจริงเนี่ยกฎหมายสงครามอะไรแบบนี้มันไม่ได้ใช้ได้หรอกนะครับผมมันใช้ได้แค่บางกรณีเท่านั้นแต่โดยปกติแล้วเนี่ยสงครามอ่ะมันไม่มีกฎนะครับผมมันคือคนชนะตั้งกฎถูกไหมอย่างอีลอนมัสก์ยังพูดออกมาเลยว่า อ่ะ Ultimate Court จริงๆเนี่ยนะครับผมแบบ Ultimate Supreme Court เลยศาลฎีกาสูงสุดของโลกจริงๆเนี่ยมันคือสงครามเพราะว่าก็ถ้าไม่ฟังอ่ะก็ใช้กำลังตัดสินกันไปสิเนี่ยมันเป็นความจริงของโลกตรงนี้ ซึ่งก็ทำให้เสียงแตกออกแล้วกันนะครับผมบางคนบอกว่านี่เป็น war crime เลยนะมันรุนแรงเกินไปมันเกินกว่าเหตุไปมาก บางคนบอกว่าเป็นการป้องกันตัวอยู่แล้ว ซึ่งตัวของผมเองเนี่ยนะครับผมก็ไม่ขอสรุปแล้วกันว่าสุดท้ายเหตุการณ์นี้จะออกมาในแง่มุมไหน เพราะมันก็เป็นได้ทั้งสองแง่สองง่ามแล้วกันนะครับอยู่ที่ว่าทุกคนจะคิดยังไง ลองใช้วิจารณญาณของตัวเองดูนะครับผมแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้ว่าทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผมยังไงในวันนี้ก็คงมารายงานข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์การสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นตรงนี้ แล้วก็กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ดราม่ากันอยู่ในโลกออนไลน์เลยนะครับทุกคนยังไงก็คอมเมนต์ก็อย่างสุภาพด้วยนะแล้วก็พิมพ์แบบเน้นเหตุผลไม่ต้องมาด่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 าอะไรกัน ให้ถือซะว่าเรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะว่าทุกคนก็มีมุมมองที่แตกต่างกันอยู่แล้ว ยังไงก็ฝากตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมและวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Politic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ